Did you get the videos from the pool?
นี่โอ้
Hmm?
It's all from the pool.
All my videos from my phone.
Oh, yeah.
You got them?
No, เยอะมาก มะม่วงเยอะมาก ดอกโคตรมากจนได้บ่บ่เบาล่ำทำเพลงต่อยเลย Wow.
They're small.
No, it's a good, you know. It's good. Very tasty. เขาขอแล้วได้ทุกคน ขอจากฟ้องคนแล้ว เพิ่นบ่ค่อยได้มานะเพิ่นบ่ได้มาเอาไปกินมิแต่มิแต่คนงานเอาไปกินนะ ท่านก็เลยขอละ แล้วบ่ค่อยได้กินนะบ่ค่อยได้บ่เห็นละมานะ อุ้ยห้างหมดแดง อันนี้ This ant I can eat egg and egg in there. I can eat this.
Where are the ants?
Yeah, egg ant in there.
Oh, really?
Uh, I can eat that one.
Mm.
Oh, too high this one. Can you do it for me?
You got it.
ตำแจ่วแซ่บแล้วเนี่ย เปรี้ยวปาก ตำหม้อ ส่วน ส่วนเพื่อนบ้านมากเพื่อนบ้านมากเสร็จ <laughs> กลัววิ่งไม่ทัน You never eat like this, right?
No. Are we finished?
ปีนี้มันหมากหลายทุกคน ปีกายนี่หมากน้อยหนึ่ง เจ้าของเพิ่นบ่เอาไปกินเนาะเพราะว่าบ่ได้เข้ามาอันนะก็ได้แชทไปถามเพิ่นว่าขอแหน่เด้อเลยบอกว่าเอาโลดเอาโลดว่าซั่นเฮาก็จัดเลยติอ่อนๆนั่นเดี๋ยวเอาไปตำกินสมเนาะตำสมกินก็ตำตำนะนี่เยอะแล้วพอละเยอะละกินโบเบิร์ตแล้วแบ่งให้เพื่อนบ้านกินด้วยไล่แล้วทุกคนมักหลายนะกกมันปีนี้มันหมากหลายหลายปีกายนี่บ่ค่อยหมากเนาะเดี๋ยวเราสิไปตำแจ่วกินสะพันมักล้างของล้างถั่วอ่าล้างผักล้างหยังล้างอยู่ข้างนอกเนาะมันคล้ายๆคือแถวบ้านเนาะคล้ายคล้ายๆคือบ้านสะพันน่ะสะพันบ่อยู่บ่มักอยู่ข้างในนะเดี๋ยวเราสิล้างมันก็ปอกเปลือกเนาะมันอ่อนแน่นี่คันกินทั้งเปลือกมันอยากขมแล้วแต่ผู้มักสะพันบ่มักเนาะกินทั้งเปลือกมันมันขมเดี๋ยวก็สิตำน้ำจิ้มพามาเบิ่งน้ำจิ้มแบบสไตล์สาวลาวสไตล์ลาวๆมักพริกเผ็ดน้อยเผ็ดหลายแล้วแต่แล้วแต่คนมักมักพริกป่นเนาะแป้งนัวก็เหลือหน่อยหนึ่งก็ได้ใส่เบิดซะเบิดขวดแล้วก็ก็ข้าวคั่วนี่ข้าวคั่วมันสิเฮ็ดให้เราบ่เจ็บท้องบ่ให้แสบท้องแรงเนาะข้าวคั่วแล้วแต่ไผมักน้อยมักหลายใส่ น้ำตาลทราย เอาหวานๆหน่อยเนาะ หมักม่วงมันสมแห้งเด้ หมักม่วงอะสมอีหลีเด้ ซีมเบิ่งนะ ที่แรกว่าสิกินแบบปอกเปลือก คือสิได้กินทั้งเปลือกเพราะว่ามันสมแห้ง แล้วก็หอย หอยดอง ว้าย ว้าย เป็นตาแซ่บ หอยดอง แล้วก็ปลาร้าเนาะ บ่มีการกะเทเลย แล้วก็คนคนคน ใส่หอยดองเพราะว่ามาให้มันมีตอนเวลาเราคุยกินนะมันจั่งสิไหลได้รสชาติเนาะ เวลาเราคุยใส่กับบักม่วงนะ โอเค เกือบแล้วแล้ว น้ำลายแตก เกือบแล้วแล้ว ขาดบ่ได้ก็คือหอมแดง หอมแดงซอย เวลาเราคุยมันก็สิหอมเนาะ คุยหอมแดงใส่ ว้าย ไม่อยากจะเว้าเลยว่ามันสิแซ่บส่ำใด น้ำลายแตก ชิมก่อน อืม แซ่บแฮง แซ่บ อืม สบายดีทุกคน มาเลยมากินส้มบักม่วง น้ำจิ้มว้าย สุดยอดน้ำจิ้ม บ่ทันได้กินข้าวแล้วนี่บ่ทันได้กันบ่ทันได้กินข้าวเที่ยง เอ้ย Go away. โอ้ยพ่อใหญ่อันนี้แหม่
I did go away.
อ๋อ Daddy go away บอก Daddy go away มาทุกคน ที่ที่แรกนะสะพานมาสิปอกเปลือกมันออกเนาะ แต่ว่าปอกแล้ว ปอกแล้วแล้วชิมเบิ่งอ่ะเปรี้ยวขนาดส้มขนาด ก็เลยบ่ปอก กินเบิดเปลือก กินเบิดเปลือกแล้วมันสิเฮ็ดให้เราบ่เจ็บท้อง เจ็บ บ่เจ็บท้องเนาะ ลดการเจ็บท้องลง มามาน้ำลายแตกน้ำลายเฮยล่ะ
I did go away.
Let it go away. อืม
Go away.
มันแซ่บอีหลีเว้ย อืมแซ่บ
I did go away.
น้ำจิ้มแซ่บขนาด
I did go away.
มันมีตอนหอยเนาะ ลองกินตอนหอย คันบ้านสะพันสิใส่ตอนปลาแดกเนาะ มันบ่มีปลาแดกเลยเอาหอยดองมาใส่
Go away.
อืม แซ่บ อืม มีหมูกินคือสิแซ่บ แซ่บกว่านี้หั้นนะนี่มันแซ่บอยู่แล้ว แต่ว่า มีหมูกินมันสิเปลี่ยนบรรยากาศ อืม ใส่ตอนหอยนี่สุดยอด อืม ปิว อืม ขอบใจลูกขอบใจเด้อ ลูกใส่เก็บมาให้ บอกให้เอื้อยหยุดงาน มา มาเฮ็ดของกินกินตำส้มตำหยังกิน เอื้อยก็บ่หยุด อืม เพิ่นเร่ง เร่งหาเงินเนาะ สิ้นปีแล้วจ่ายค่า จ่ายค่าเช่าห้างนะ เศรษฐกิจบ่ดีเนาะช่วงนี้
Uh-oh.
อืม ฮะ เลียมือเลย แสบจนเลียมือ อืม เช็ดแขวเหรอ แขวบ่ค่อยดี สิไปหาหมอฟันอยู่ กินเย็นนิดหนึ่งก็เข็ดแขว กินส้มก็เข็ด เสียงสูบคือสิคักขนาดเนาะ เปรี้ยว อืม หอยดองนี่ก็สิหอย หอยอันนั้นเนาะ หอยนางรม บ่ฮู้ว่าเขาเอาไปเฮ็ดหยังกินจ้ะ เราบ่มีตอนปลาแดกเราก็เลยใส่หอยดอง แซ่บจนสิกัดลิ้นเจ้าของ อืม ก็จะ เริ่มเผ็ดแล้ว มาแล้ว ว่าอยากได้น้ำ ลืมเอาน้ำมา Panny? When you go get the water?
Uh, no, no, no.
Why? น้ำเบิด ต้องไปกรอกน้ำ ฮ่า อืม อยากกินส้มซ้ำคนท้อง กินหมกเลย One, two, three, go.
อืม โอเคทุกคน บ๊ายบาย มันเผ็ด ฮ่าบ๊ายบาย ไปพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย